โดยเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม หกสิบห้า อัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ยื่นหนังสือถึงผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือ บกปปป.ให้สืบสวนสอบสวนดำเนินคดีตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดา พัชรวีรพงษ์หรือแตงโม นายอัจฉริยะกล่าวว่ามาร้องทุกวันนี้เพื่อให้ดำเนินคดีกับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคและพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอักเกษมผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งในความผิดฐานมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ และมาตรา สองร้อย ช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษอาญาหรือรับโทษน้อยลงกรณีร่วมกันแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีแตงโมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาโดยนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จซึ่งนายอัจฉริยะระบุว่าสิ่งที่เป็นเท็จได้แก่ความเร็ว จี พี เอส ภาพของผู้ต้องหาบนเรือ และภาพบาดแผลตัวเอสของหญิงสาวต่างชาติที่นำมาประกอบคลิปวีดีโอแถลงข่าวที่อ้างว่าโดนใบพัดเรือเช่นเดียวกับบาดแผลของแตงโมรวมถึงการทดสอบบาดแผลกับดินน้ำมันและการใช้หมูทดสอบทิศทางการตกเรือ นอกจากนั้นยังมีข้อมูลว่ามีการขโมยศพในช่วงที่อยู่ในความรับผิดชอบของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจไปกระทำการบางอย่างและแก้ผลชันสูตรบาดแผลตามร่างกายจาก สิบเอ็ด แผลเป็น ยี่สิบสอง แผลและสรุปที่ ยี่สิบหก แผลนายอัจฉริยะยังบอกว่าทั้งหมดล้วนเป็นการสร้างหลักฐานเท็จที่ทำเป็นขบวนการมีพลตำรวจตรีเป็นหัวหน้าขบวนการโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งอาจถูกหลอกต้มไม่ทราบถึงขบวนการดังกล่าว แต่ที่แจ้งความเอาผิดด้วยเนื่องจากเป็นผู้บังคับบัญชาที่ทำหน้าที่กำกับดูแลคดีนี้และในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้เวลา สิบนาฬิกาจะเปิดแถลงข่าวใหญ่เปิดโปงขบวนการสร้างหลักฐานเท็จคดีแตงโม ซึ่งมีตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องกว่า ยี่สิบ คนมีทั้งตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่นิติเวชและตำรวจพิสูจน์หลักฐานร่วมขบวนการโดยจะเสนอหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอมีทั้งภาพและเสียงและบทสนทนาทางไลน์ รวมถึงคำรับสารภาพของพันตำรวจเอกนายหนึ่งซึ่งสารภาพแล้วว่าประเด็นการปัสสาวะท้ายเรือของแตงโมไม่เป็นความจริงก่อนที่จะมาร้องทุกข์กับบกปปป.ตนเองได้รับการติดต่อพยายามเสนอเงินหลักแสนบาทเป็นรายเดือนเพื่อไม่ให้มาร้องทุกข์และเปิดเผยขบวนการพร้อมยืนยันว่าขบวนการสร้างหลักฐานเท็จนี้เริ่มขึ้นหลังเกิดเหตุประมาณ สามวันและเป็นการตั้งใจเพื่อแลกรับผลประโยชน์จากผู้ที่มีส่วนได้เสียทางคดีไม่ใช่เป็นการทำงานผิดพลาดแล้วต้องการปกปิดคดีซึ่งกุญซือสำคัญของคดีนี้เป็นคนเดียวกับที่ช่วยเหลือคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา ที่ขับรถชนตำรวจและหลบหนีไปต่างประเทศ นายอัจฉริยะกล่าวสำหรับคดีที่ส่งไปให้อัยการพิจารณาแล้ว เชื่อว่าอัยการจะตีกลับสำนวนให้ตำรวจนำไปสอบสวนเพิ่ม เช่นประเด็นบาดแผลของแตงโม ที่มีจำนวนไม่เท่ากันในแต่ละครั้ง และไม่ตรวจหาสารเสพติดในเส้นผมของผู้ต้องหาบางคน และในวันพรุ่งนี้จะเดินทางไปยื่นให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงกับนายตำรวจทั้งสองนาย ที่ร้องทุกวันนี้พร้อมทั้งให้มีคำสั่งไปประจำที่ สปก.ตำรวจ และด้วยเหตุนี้ทำให้ล่าสุดวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์ที่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีของแตงโมอยู่ตลอดออกมาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า สายข่าวกรองแรงมากมีทีมล่าสังหารอัจฉริยะก่อนวันที่ เก้า พฤษภาคม หกสิบห้า ผมทราบว่าทีมไหนฝากลุงตู่ผู้บัญชาการตำรวจผบ.ทบ.ส่งกำลังคุ้มกันหน่อยครับพี่อัดแกคนดีผมรับรอง